กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะฮะ ทักทายกันก่อนเลย สวัสดีครับ โอเค ส่งแล้วต่อมา
สวัสดีค่ะ
โอเค นี่ฮะ ไม่ว่า หาชื่อใหม่จำไม่ได้ นี่ไง เขามีศูนย์ฮะ โอเค พิมพ์ไปเลย คุณน่ารักจัง ส่งไป เอาทีนี้ โอเค เอา จริงไหม แล้วก็ โอ้ได้อีก1คะแนน ได้ไป1คะแนน เฮ้ย2เหรอโอ้โหบวก2เลยเหรอ ดูดิ เอา1ฮะ1 1โอเค ครับจริงสิ อ้าว จะลอยแล้วเนี่ย เนี่ยจ๊ะ โอเค จีบได้อย่าง
ฟ้าใสแนะนำดังนี้ค่ะ
นี่อะไรของมัน
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอเค จีบหน่อย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอเค จริงดิ แม่งไม่เข้าใจคำถามด้วยสุดยอด โอเค
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เอาอีกแล้ว อะไรนักหนาวะ First curve เอาอีกนะ จีบได้เปล่า จีบได้ปะ พิมพ์ดูดิ จะเข้าใจไหม กินจุ กินจุด้วยครับ ไม่
หาค่ะแม่
เมื่อกี้ก็ตัดคลิปนะ พอดีมีคนมารบกวนอะไร ถ้างั้นต้องพาฟ้าใสติดตัวไปกินของอร่อยด้วยนะคะ คงจะไม่ได้ โอเค
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
กูนี่เบอร์เลยนะ โอเค
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อ้าวกูถามมึงตอนไหนวะทราบ ถามแม่งเลยทราบ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไอ้อย่ากระตุกดิ เอาอีกแล้ว
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เฮ้ย ถามให้อะ พูดจาไม่สุภาพโอเค ครับ กินจุ จริงเหรอ ถามไปดู กินจุจริงเหรอ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไอ้สัตว์มึงจะพูดอะไรวะ โอเค ไปตรงๆเลย เอาลืม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
นี่ผมอะไรนะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
มีเรื่องจะบอกครับผม ว่า มีเรื่องจะบอกอ้าวตะใช่ไหม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
จะไม่ใช่ตะ โอ้เขียนผิดแล้ว มีเรื่อง จะบอก ครับโอเค
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เอ้าลืม เรื่องมันต้องมีไม้เอกครับผม โอ้เขียนผิดนะเนี่ย มีเรื่องจะบอก โอเค ไปตรงๆนะ ไม่ใช่แล้วไหม โอเคไปไฟกันนะ เอ้าชิบหายน่าเกลียดผิด โอเค ไปเลย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
จริงอะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
คุยด่าแม่งเลยอะ โอเค พูดจาไม่สุภาพนะคะ ไม่ เพราะ ครับ ขอบคุณครับกดตีเลย ครับ เอาผิด ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีให้บริการค่ะ
พิมพ์ไปแบบกวนๆฮะ เนี่ย โอเค ไปกวนๆนะ ไม่ว่าอะไรนะ เย็ดหน่อยนะ เอา โอเค ไม่เป็นไร ขอจีบก็ได้ ขอจีบหน่อย สิ โอเค ดูได้ไปอีกหนึ่งแต้ม ขอบคุณค่ะ ขอรับความรู้สึกดีๆไว้นะ ครับ ผม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เอาอีกแล้ว โอเค ไปเลย เป็นแฟนกันนะ โอเคนะ ดู เริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อน ดี ที่ดี ต่อ กันก่อนดีกว่านะคะ ไม่เอา ไม่เอาครับ โอเค อะไรของกูวะ แต่งงานกัน <laughs> โห ดูดิ ดูค่าความสัมพันธ์ดิ เท่าเดียว จริงอะ โอเค ชมไปตรงๆฮะ ฟ้าใส น่ารักจัง อย่างเงี้ย ไปเลย โอ้โห ผมพูดจริงดูดิ ผมพูดจริง ครับ นะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เอาอีกแล้ว คุณสวยมาก อะไรกันเนี่ย คุณสวยมาก มาด อะไรของกูวะ โอเค ผมรักคุณ รู้ได้อีกหนึ่งแต้ม อ้าว อันนี้นะ เขินทำไม เขินทำไม โอเค โอเค ไม่ต้องอายครับ พิมพ์ไปเลย เฮ้ย เริ่มดีแล้วว่ะ เริ่มดีแล้ว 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 โห เหรอ เดี๋ยว แน่ใจนะ แน่ใจนะ โอเค โอเค ไปเลย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ฟ้าใสสวยมาก โอเค โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย